ถึงแล้วครับกุลอูนกุลอูนสปปลาว
我水了，还没得样，那是微笑的不嘛那个，没得要还在那买的嘛。
โอ้โห
你我就怕我姐，就是你给你穿上了。
你往下跳啊！โอ้ ละอูนครับน้ำใสน้ำใส เป็นตัวปลา
我哋唔好去跳啊！啊！係啊！
不是一照那个有那房顶，房顶就房顶。
มาเที่ยวไหนจ๊ะ ตอนนี้
ค่ะบรรยากาศดีวิวสวยค่ะ
กุลาอูนกุลาอูน
เอาให้นะ
กำลังไล่สดอยู่
เอาพี่บอล บอลให้ให้น้องนะ
โอ้น้ำใส น้ำใสเห็นตัวปลา บรรยากาศดีมากครับ คักๆเลย อ่า
这个水挺深，但是它它。